นี่ นี้เลย อ่ะผสม ใส่ส้อมช่วยด้วย ชิมก่อน ชิมไหม มา แม่ก็ใส่มายองเนสอีกนิดนึง อีกนิดนึงเนาะ ได้ไหม อ่ะคน ลูกสาวมาช่วยนะคะทุกคน มื้อเช้าวันนี้
ตื่นลงมาแต่เช้าเลย
ตื่นมาเช้าเลยยังไม่เสร็จถึงไหนเลย ขอบคุณค่ะ
อร่อยอ่ะ
มาทีนี้เรามาเตรียม ใส่ผักลงไปก่อนเลยเดี๋ยว ช่วยกันกันเรียงบางๆ
แม่เรียน2แผ่นหนูเรียน2แผ่น
มะเขือเทศ แล้วกัน ดูสิเป็นไง มาได้ยัง
เรียบแล้ว
อ่ะทีนี้หนูเอาประกบ ทับชิ้นนี้ ทับลงไป โอเค เรียบอย่างดูสิ
แม่ทำแผ่นนี้ได้ไหมหนูจะทำมาแต่อันเนี้ยมันยาก
อ่ะหนูใส่มาอย่างนี้ แม่ใส่มาให้ อ่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่ะเอามาประกบ จะตัดสามเหลี่ยมหรือจะตัดแบบนี้ดี
จัดสามเหลี่ยม
งั้นแม่ตัดเลยนะ หั่นไส้ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เอาส้มให้ด้วยเนาะ
แม่อยากห่อส้มไปโรงเรียนอะ
อยากห่อส้มไปโรงเรียน
มันไม่มีเม็ด
อันนี้ของลูกสาวค่ะ ง่ายๆ มื้อนี้